สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินพามากินข้าวหลังบ้านลมแฮงแฮงแต่ว่าลมดีดีพี่น้องดูดิมื้อนี้จินมีหยังมามีหมกปลาดุกหมกปลาดุกเห็นบ่น้อนี่หมกปลาดุกมันลมมากเลยจินจะเอาใบตองออกแล้วนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีหมูทอดไก่ทอดนี่ไงกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเลยพี่น้องจินมันลมแห้งไหมพี่น้องใบตองมันพัดเดี๋ยวจินเปลี่ยนเอาใส่ซ้ำเลยเนาะจ๊ะเนาะแป๊บนึงเนาะจินเอาใบตองออกแล้วนะจ๊ะเพราะว่าลมมันพัด <laughs> มากินกันเลยค่ะแต่ว่าก่อนจะไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าลมแห้งนิดนึงขอโทษขออภัยเด้อจินว่าลมมันดีไหมจินก็เลยอยากออกมามีหมูทอดด้วยพี่น้องหมูทอดไก่ทอดถ้ามันไม่เสียงดังยังก็ขอโทษขออภัยเลยลมแห้งอีหลีพี่น้องเบิ่งมากินกันเลยจ้าหมกปลาดุกจินหมกเองเนาะจ้ะเฮ็ดใหม่ๆเลยนี่จ้าหมกปลาดุกใส่ผักชีลาวใส่ผักชีลาวใส่อ่าอหย่างก็กะหล่ำต้นหอมผักชีอืมหมูทอดกินอยู่หลังบ้านพี่น้องข้างหลังเป็นต้นผักแป้นด้วยจ้ะนะจินปลูกผักแป้นใส่ล้อกระถางรอรถไว้นู้นเขียวๆนะมาจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันเลยมื้อนี้ปลาดุกหมกปลาดุกเฮ็ดเองเลยมื้อนี้แต่ว่าวิธีหมกจินบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ <laughs> แล่นหน้าแล่นหลังอยู่จินไปซื้อใบตองมานี่ปลาดุกเนี่ยพี่น้องนี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกกินกับผักซี่นี่ไงผักซี่อืมสุดยอดเลยหอมหอมผักชีลาวแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะจินตำตำตำโอ้ยสุดยอดจริงๆแซ่บๆเลย ลมมันแรง บางทีมันก็มาแบบ มันมาเป็นเทื่อๆพี่น้อง เนี่ยปลา กินกับกะหล่ำ แซ่บ หมูทอด อืม หมูทอดอร่อยอร่อยแล้วพี่น้อง ปลาดุกก้างมัน อืม มาดูจ้าแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ ข้าวเหนียว หมกปลาดุก ผักชีหอมๆเลย ตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เนาะจ้ะเนาะ หอมแดง พริก อืม จินเอาข้าวเหนียวลงข้างล่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สิได้เห็น <laughs> ต้นผัก ผักแป้นจินเนี่ย อืม น่าจะปลาดุก แล้วก็ใส่ บางคนเพิ่นก็เอาแป้งข้าวเหนียวซะ แต่ว่าจินเอาข้าวที่จินนึ่ง จินเอาข้าวสารมาตำ ตำเลย ให้เป็นแป้งข้าวเหนียว อืม ปลาดุกมันๆเลย ก้าง มันดี หมกแล้วมันก็แซ่บ อืม สุดยอด ใส่ผักชี ใส่ผักชีลาวหลายๆ ผักอีตู่ ต้นหอม อืม ลมมันแฮงทุกมื้อแหละจ้ะเนี่ย หลังบ้านเนี่ย หลังครัวเนี่ย ทะลุออกไปนี่ก็เป็นบ่อปลา แต่ว่าตอนนี้เป็นกำแพง บ่อปลาอยู่ข้างหลัง ที่จินเคยถ่ายให้เบิ่งอะพี่น้อง นั่นแหละ มันเป็นบ่อปลานิล มันติดกัน อืม อันนี้เลยค่ะ หมูทอด หมูทอด มาแล้วจ้า มากินข้าวนำกันกับข้าว มีหลายอย่างอยู่มื้อนี้ <laughs> สองอย่าง หมกปลาดุก นี่จ้าปลาดุก แซ่บๆเลยพี่น้อง หมกปลานิล หมกปลา หมกปลาข่อก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้จินซื้อมาแล้วหมูทอด อืม ลมมา มันมาเป็นบางเทื่อ บางเทื่อก็แฮงลมอ่ะ เริ่มมาอีกแล้ว จินเลยบ่ค่อยได้มาถ่ายหลังบ้าน เพราะว่ามันลมแรง โดนๆมาถ่ายเทื่อหนึ่งเนาะ มัน มันเย็นอยู่พี่น้อง เย็นดี อืม แมงวัน อืมอืมอืมแมงวันมันหอม ไม่หอมมันเหม็น อืม โอ้ยลมมาแล้วพี่น้อง อิ่มพอดีเลย สำหรับคลิปกินหมกปลาดุก โอ้เฮ็ดเองเลยพี่น้อง โอ้ยลมมาแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ยังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินอ่าช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ